Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทำไมทั้งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และนายปิยบุตรแสงกนกกุล จึงไม่ขานรับต่อข้อเรียกร้องของนายสมบัติบุญงามอนงค์ที่ให้เข้ามานำการเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เชื่อว่าสังคมเกิดอาการเบื่อหน่ายต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างยิ่งตรงกันข้าม นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กลับมุ่งมั่นต่อการซักซ้อม และเข้าร่วมการวิ่งเทรลวิบาก บนเทือกเขาแอลป์ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างทรหด ขณะเดียวกัน นายปิยบุตรแสงกนกกุล ก็ยังดำรงอยู่ในสภา อันเป็นผู้สังเกตการทางการเมือง พร้อมกับเสนอความเห็นในวาระอันเหมาะสมไม่แปรเปลี่ยนและเมื่อคำถามเดียวกันนี้เสนอต่อนางสาวพนิกาวานิชจากทีมงานมติชนทีวี ก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนว่าไม่ว่าจะมองผ่านบทบาทของพรรคอนาคตใหม่หรือคณะก้าวหน้า การเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนายสมบัติบุญงามอนงค์ต้องการเห็นไม่ใช่แนวของนายธนาธรและนายปิยบุตร แต่มีความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าการต่อสู้ต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมของประชาชนทุกหมู่เหล่า ข้อเสนอของนายสมบัติบุญงามอนงค์เป็นข้อเสนอที่มองเห็นศักยภาพของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อประสานเข้ากับขนองนายปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นข้อเสนอที่มีความปรารถนาดีและจริงใจปราศจากข้อสงสัยเพียงแต่เป็นข้อเสนอที่ยืนอยู่บนพื้นฐานที่ว่าในการเคลื่อนไหวของประชาชนจำเป็นต้องมีผู้นำแบบวีรบุรุษถือธงนำหน้าขณะที่ทั้งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและปิยบุตรแสงกนกกุลตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงต้องมาจากสำนึกและความตื่นตัวของประชาชนเป็นงานของประชาชนไม่ใช่งานของวีรบุรุษคนใดหากมองจากบทบาทก้าวแรกที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจับมือผนึกพลังกับนายปิยบุตรก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นก่อนการเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 จะประจักษ์ต่อบทบาทการปักธงทางความคิดพวกเขาเชื่อว่าความคิดที่ถูกต้องจะนำไปสู่การเมืองที่ถูกต้องและทรงพลังจนก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในทางเป็นจริงจากเมื่อปี 2561 เป็นอย่างไร ปี 2565 ก็เป็นเช่นนั้น วันที่ 7 กันยายน 2565 ที่รัฐสภา พิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล แถลงภายหลังรัฐสภา มีมติไม่รับหลักการ ร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อยกเลิกอำนาจสว.เลือกนายกที่เสนอโดยภาคประชาชน ซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนจากสว.เพียง 23 เสียงจาก 250 เสียง ความตอนหนึ่งว่าผลการลงมติของรัฐสภาวันนี้น่าผิดหวังเป็นพิเศษ เพราะแม้รัฐธรรมนูญ 2560 มีปัญหาเยอะมาก แต่ข้อเสนอปิดสวิตช์สวเป็นข้อที่พื้นฐานที่สุด และเป็นมาตราที่ขัดแย้งต่อหลักการประชาธิปไตยมากที่สุดแต่ในเมื่อไม่สามารถตัดอำนาจสวในการเลือกนายกทันการเลือกตั้งที่จะมาถึงพรรคก้าวไกลจึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้สวไม่นำตัวเองเข้ามาเป็นผู้ชี้ขาดในการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกหลังเลือกตั้งแต่ควรเคารพและยึดตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนที่จะถูกสะท้อนผ่านผลการเลือกตั้ง พิธากล่าวต่อว่าจุดยืนที่พรรคก้าวไกลประกาศต่อประชาชนมาตลอดคือการแก้ไขวิกฤตทางการเมืองครั้งนี้ต้องไม่ใช่แค่ปะผุหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราแล้วจะเพียงพอแต่ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนที่ผ่านมาการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การร่างฉบับใหม่ผ่านช่องทางรัฐสภาเจอทางตันทุกครั้งพรรคก้าวไกลจึงเห็นว่าต้องหาไพ่ใบใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยใช้โดยการเปิดตัวแคมเปญชื่อ Reset ประเทศไทยเลือกตั้งใหม่รัฐธรรมนูญใหม่ที่จะอาศัยช่องทางตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ 2564 มาตรา 9 วงเล็บ 5 เชิญชวนประชาชนอย่างน้อย 50,000 คนร่วมลงชื่อเสนอต่อครม.ให้มีการจัดทำประชามติเพื่อถามประชาชนหนึ่งคำถามสั้นๆง่ายๆว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ฉบับปัจจุบันโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนโดยจะเริ่มรณรงค์ทันทีจนกว่าจะได้รายชื่อครบตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดในระยะเวลาที่เร็วที่สุดเพื่อประหยัดงบประมาณและเพื่อให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรัฐบาลแต่คือการเปลี่ยนกติกาประเทศเราจะเสนอให้จัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งสสที่ต้องเกิดขึ้นไม่เกินเดือนพฤษภาคม 2566 พิธากล่าวว่ามั่นใจว่าวิธีการนี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศและไม่ควรมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ถูกค้านเพราะ 1 เป็นหนทางที่จะนำพาประเทศออกจากวิกฤตทางการเมืองนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้จริงโดยไม่ต้องง้อเสียงเห็นชอบจากสว 2. เป็นแนวทางที่รัฐบาลปฏิเสธยากเพราะการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสร.เป็นสิ่งที่สสรัฐบาลและสวเคยสนับสนุนและการจัดประชามติก็เป็นไปตามความเห็นของสสรัฐบาลและสวที่เคยอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความว่าต้องจัดทำประชามติก่อนเสนอเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าสู่สภาในขั้นรับหลักการ 3. เป็นการทวงถามและเรียกความรับผิดชอบโดยตรงจากนายกและครม.ว่าจริงใจแค่ไหนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากที่เคยประกาศว่าเป็น1ใน 12 นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล 4. เป็นการเพิ่มอำนาจให้ประชาชนโดยตรง เพราะหากมีการจัดทำประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง และประชาชนเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ว่ารัฐบาลนั้นมาจากขั้วไหนก็ต้องดำเนินการตามคำสั่งของประชาชนที่แสดงออกผ่านผลประชามติและ 5 ช่วยประหยัดงบประมาณและทรัพยากรของประเทศ เพราะจัดการเลือกตั้งและจัดประชามติในวันเดียวกันได้เลย พรรคก้าวไกลต้องขอแรงสนับสนุนจากประชาชน อย่าเพิ่งถอดใจมาลงชื่อกับเรา ส่งแรงกดดันไปยังรัฐบาลให้จัดประชามติและคืนประเทศให้ประชาชน เพื่อให้ปลายทางในปีหน้าเราจะมีความหวังได้ว่ามีสิ่งที่ดีกว่ารอเราอยู่ คือคนไทยจะได้เลือกตั้งใหม่ ได้เริ่มนับหนึ่งสู่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ฉบับใหม่ และมีโอกาสร่วมสร้างอนาคตใหม่ของประเทศไทยอีกครั้งพิธาทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ